เฮ้ฮัลโหล วันนี้อยู่กับ THAIxrd วันนี้ผมจะมารีวิว Heavy Saber หรือดาบยาวหนักนะครับผม ซึ่งก่อนที่ไปดูการรีวิว ผมอยากให้พวกท่านนั้นช่วยไลค์และ Subscribe ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่ชอบดู Guts and Blackpowder นะครับผม แล้วก็อย่าไปลืมดูคลิปก่อนๆที่ผมได้ทำลงไปเมื่อนานมาแล้วนะครับผม ขออภัยในการที่ผมหายไปนานนะครับผม ซึ่ง ไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่า โอเค เราจะมาพูดถึงการดีไซน์ของ Heavy Saber หรือดาบยาวหนักนั่นเองครับผม ซึ่งเป็นดาบ saber ที่มีขนาดยาว ผมคิดว่าประเภทนี้อาจจะแบบ อยู่ใน tier ของขวานกับ pickaxe ก็ได้ เพราะว่าเป็นอาวุธหนักเช่นเดียวกันแต่เป็น saber ถ้าคุณมองไปมองมามันก็เหมือนดาบของฟลอเรนติโนใน ROV นะ ซึ่งก็คือเป็นดาบทรงยาว ซึ่ง damage เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ตามภาพให้ดูแล้วก็ราคาประมาณ 500 ฟรังก์นะครับผม มันจะมีความต่างจากดาบธรรมดาทั่วไปนะครับผม ต่อไปจะเป็นการทดสอบของดาบ Heavy Saber นะครับผม ซึ่งดาบตัวนี้จะเป็นยังไงเราลองไปดูกันเลยดีกว่าเอาจริงๆผมซื้อมาผมก็ยังไม่เคยไปเล่นในสนามจริงนะ ผมแค่ซื้อมาดูเฉยๆว่า Guts and Blackpowder เนี่ยอัปเดตแล้วก็ มีไอเทมใหม่เพิ่มขึ้น แต่ผมยังไม่ทำรีวิวตอนนี้ ถือว่าเป็นดาบที่ damage แรงอยู่นะ แต่ว่าต้องแลกกับการที่มันเป็นอาวุธตีช้า อันนี้จะเป็นการทดสอบเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวรีวิวให้ดู ผมว่าน่ะเหมาะสำหรับคนที่ชอบอาวุธหนัก หรืออาวุธที่แบบว่า มีความเสียหายสูงที่เป็นหมวดหมู่ดาบ ผมแนะนำนะ ราคาอยู่ที่500ฟรังก์เก็บตังค์ไม่กี่ เล่นประมาณหลายๆตาเดี๋ยวก็ได้อีกละมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า1แคมเปญต่อ1ฟรังก์ได้เท่าไหร่ เพราะผมก็ไม่ได้ค่อยเช็คเท่าไหร่นะ ถือว่าการดีไซน์ใช้ได้เลย ก็เหมาะกับทหารหน้าดุๆอย่างประเทศสวีเดน ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย หน้าก็โหด ดาบก็ยาว แล้วก็เท่เหมือนกัน แล้วก็ทำท่าเหมือนกระบี่กระบอง ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ผมลืมบอกไปว่ามันอยู่ในหมวดหมู่ของ Light Infantry เท่านั้นนะ ดาบยาวตัวนี้ ถ้าใครอยากเล่นต้องเล่นไปคลาส Light Infantry เท่านั้น Only Light Infantry นะครับผม ซึ่งการรีวิวก็มีแค่นี้ ขอบคุณที่ได้รับชมรับฟังนะครับผม แล้วก็ขอบคุณที่ได้มาดูการรีวิว ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ ไม่ช้าก็เร็ว